หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ขบวนต้อนรับนะครับ พระอาจารย์พระครูภาวนาวิสุทธิวงศ์นะครับ กำลังเดินทางมาแต่สกลนครนะครับ วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับนี่ เด้อนะครับ นี่ญาติโยมนะครับ ตั้งจิตตั้งใจมารอต้อนรับนะครับ แต่ว่าอันบรรยากาศ อากาศมันร้อนนะครับเนี่ย เด้อนะครับ สายยาวเลยนะครับเนี่ย
จะให้พี่เพิ่นไลฟ์สดหรือถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอเอาครับ
ครับผม
เด้อนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ใกล้สิมาฮอดหรือบ่เนาะนี่บ่ ไม่ใช่นะครับ นึกว่ามาถึงแล้วนะครับเนี่ย ใกล้สิมาหรือบ่ครับ
นะครับ
ต้องถามจากดร.หนุ่มนี้นะครับเนี่ย
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเพิ่นสิโทร
<laughs> กำลังประสานอยู่ที่นะครับ รอแล้วรออีกนะครับเนี่ย เด้อนะครับ <laughs> ไลฟ์สดเอาเด้อ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอดอกวัน
อ๋อครับอาจารย์
เด้อนะครับ เปลี่ยนแล้วเป็นอีกนะครับ หลายเวอร์ชันเหลือเกินนะครับเนี่ย โอ้ย ดอกคูณนี่เหี่ยวหมดแล้วนะครับ <laughs> รอนาน ตอนใหม่ๆไม่เป็นแบบนี้นะครับ พอโดนแดดแล้ว โอ้ โอ้ย เฮ้อ บ่แม่นจับผิดหรอบ่เนาะบาดนี้เนาะ โอ้ย ดอกคูณนะครับ เหี่ยวหมดแล้วนะครับ ดอกไม้ยังเหี่ยวเลยนะครับ ยกเว้นแต่นางรำนะครับ ยังสดชื่นเหมือนเดิมนะครับ
นางรำไม่มีวันเหี่ยวค่ะ
โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าพูดไม่เหมาะนะครับ จับดูดอกคูณนะครับ มันหล่นนะครับ โอ้ ยาวไกลนะครับ นู่นนะครับ มีรถฉุกเฉินมาด้วยนะครับ เผื่อจะได้ เวลาเป็นลมจะได้ส่งโรงพยาบาลทันนะครับ นี่นะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลนะครับ เวลาเป็นลมนะครับ จะได้ส่งโรงพยาบาลทันนะครับ สงสัยมือกล้องนี่นะครับ จะเป็นลมก่อนนะครับ ยังตกลงสถานที่กันไม่ได้นะครับ บ่เป็นหยังดอกเด้อ เพิ่นมีรถโรงพยาบาลมารับอยู่ ผู้ใดเป็นลมก็มีรถโรงพยาบาลมารับอยู่ บ่เป็นหยังดอก <laughs> ย่านแต่มือกล้องนี่แหล้วเป็นลมนะครับ ก็ค่ำแล้วนะครับ แต่ว่ายังร้อนอยู่นะครับ อากาศร้อนนะครับ แต่ว่าพระอาจารย์พระครูบอกว่าเพิ่งจะเดินทางออกมาจากวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ กว่าจะมาถึงที่นี่นะครับ จังหวัดสกลนครโน่นนะครับ กว่าจะมาถึงนครพนมนะครับ คงใช้เวลาเกือบ 1 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับญาติโยมนะครับนี่ เจ้าภาพไอศกรีมนะครับนี่ที่เดินอยู่ด้านหน้านี่นะครับนี่ สาธุอนุโมทนานะครับ นี่นางรำนะครับ <laughs> อย่าเป็นลมเด้อ อย่าเป็นลมเด้อนางรำเด้อ นี่นะครับนี่ ยืนถ่ายนางรำดีกว่านะครับ นี่ย่างมา ย่างมา <laughs> คัดแต่คนสวยที่สุดนะครับ มาเป็นนางรำนะครับ นักสวยที่สุดในหมู่บ้านนะครับ <laughs> ถ้าพูดผิดนี่ปรับ 500 นะครับเนี่ย <laughs> นางรำตัวน้อยก็มีนะครับเนี่ย อยู่ชั้นไหนล่ะเนี่ย อยู่ชั้นไหนเนี่ย เงียบเลยนะครับ <laughs> นะครับ นางรำมีหลายรุ่นนะครับ แต่ว่าคัดคนที่สวยที่สุดนะครับ มาเป็นนางรำนะครับ <laughs> ย่างมา ย่างมา ถ่าไทยด้วยเนี่ย คัดคนที่สวยที่สุดนะครับ มาเป็นนางรำนะครับ <laughs> ไม่รู้จะเป็นลมก่อนหรือเปล่านะครับ ก็จะถึงที่จะรำนะครับ <laughs> มีรถโรงพยาบาลนะครับ มารอรับนะครับ ฉุกเฉินนะครับ ญาติโยมตั้งใจนะครับ มารำถวาย แต่มันร้อนเหลือเกินนะครับ นี่ขนาดค่ำแล้วนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ย ย่างจนว่าเหงื่อออก จะมาถ่ายมันสิงามบ่เนาะ <laughs> สาธุ สาธุ เด้อนะครับ ญาติธรรม ญาติโยมของพระอาจารย์พระครูภาวนาวิสุทธิวงศ์นะครับ ต่างคนก็ต่างดีอกดีใจนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ของอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ที่ได้รับพระราชทานนะครับ สัญญาบัตรพัดยศนะครับ เป็นพัดขาวนะครับ ฝ่ายวิปัสสนานะครับ ปกติจะเป็นฝ่ายคันธธุระเป็นพัดแดงนะครับ พัดแดงพัดลายนะครับ แต่ว่านี่เป็นพัดขาวนะครับ เด้อ โอ้ แต่ไปตั้งหลักอยู่ไกลเหลือเกินนะครับ <laughs> ตอนแรกว่าจะอยู่ต้นสะพานฝ่ายนู้นนะครับ ใกล้ๆวัดนะครับ แต่ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ สงสัยนางรำบอกว่ามันใกล้นะครับ ระยะการฟ้อนรำมันใกล้เกินไปนะครับ ก็เลยเลื่อนย้าย <laughs> อีก 2 กิโลนะครับเนี่ย <laughs> มันปานใดล่ะนี่ 5 โมงแลงหรือบ่ขึ้น หรือ 4 โมงแลงหือ 4 โมงกว่าติ โอ้ย นะครับ เหมือนกับบ่าย 2 บ่าย 3 เลยนะครับ
4 โมงครึ่งแล้วค่ะ
4 โมงครึ่งแล้วติ อากาศร้อนนะครับ มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาถวายไอศกรีมนะครับ เย็นๆนะครับ ไปพักหนึ่งแล้วนะครับ พอจะดับความร้อนไปก็ยังร้อนอยู่ดีนะครับ นี่นะครับ มีรถเทศบาลหาดแพงนี่นะครับ ฉุกเฉินนะครับ มาคอยตรวจดูคนป่วยนะครับ ใครจะเป็นลมนะครับ โอ้ รถกู้ชีพคุณตัวนี้ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เดินทางมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ถึงนะครับ ถามพระเดชพระคุณหลวงตาว่าจะถึงตอนไหนนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าแล้วแต่เหตุนะครับ แล้วแต่เหตุจะมาถึงนะครับนี่ เด้อ เดินมาถ่ายรูปเฉยๆก็เหนื่อยแล้วนะครับเนี่ย เดินมาเฉยๆก็หมดแรงแล้วนะครับเนี่ย แค่เดินมาแต่วัดเฉยๆก็หมดแรงแล้วนะครับ ไม่ได้ทำอย่างอื่นนะครับเนี่ย เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ